สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาแล้วกรุณาช่วยกดติดตามเพื่อได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆนะครับ จำคุกบรรยิน8ปีพิตรีโบเกอร์4ปีคดีโอนหุ้นเสี่ยชูวงษ์ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาในคดีปลอมเอกสารโอนหุ้นเสี่ยชูวงษ์จำคุกบรรยิน8ปีน้ำตาลพิตตี้คนสนิทป้อนข้าวโป๊กเกอร์สาวคนละ4ปีส่วนแม่ไม่พบความผิดยกฟ้อง วันที่ 20 มีนาคม 63 ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ถนนเจริญกรุงศาลนัดอ่านคำพิพากษาคดีปลอมเอกสารโอนหุ้นของนายชูวงษ์แซ่ตังหรือเสี่ยจืดอายุ 50 ปีนักธุรกิจรับเหมาหมื่นล้านหมายเลขดำอ 305/2561 รวมกับคดีที่ผู้เสียหายเป็นโจทก์ร่วมแล้วที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้ 3 เป็นโจทก์และนางสิริรัตน์แซ่ตั้งอายุ 57 ปีภรรยาของนายชูวงษ์ในฐานะผู้จัดการมรดกสามีกับครอบครัวนายชูวงศ์รวม 4 รายที่เป็นผู้เสียหายเป็นโจทก์ร่วมยื่นฟ้องนางสาวกันธนาหรือน้ำตาลศิวาคณผลอายุ 30 ปีอดีตพิตตี้คนสนิทของพันตำรวจโทบรรยินนางสาวอุรัชชาหรือว่าป้อนข้าววชิระกุลทนชื่อปัจจุบันนางสาววัชริยาหรือน้ำมนต์วัชระประยงวุฒิอายุ 29 ปีเจ้าหน้าที่การตลาดหรือโบรกเกอร์บริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งและคนสนิทของพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรอายุ 57 ปีอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์และอดีตสสนครสวรรค์พรรคพลังประชาชนและนางสาวศรีธราพรหมมา อายุ 56 ปีมารดาของนางสาวอุรชาเป็นจำเลยที่ 1-4 ในความผิดฐานร่วมกันปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมลักทรัพย์และรับของโจร ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานของพนักงานอัยการโจทก์ที่ 1 และนางสิริรัตน์แซ่ตั้งโจทก์ที่ 2 และจำเลยทั้ง 4 แล้วเห็นว่าเอกสารใบคำขอถอนโอนหลักทรัพย์ทั้ง2บริษัทที่โอนหุ้นไปให้จำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 4 และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายชูวงศ์มีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อความทั้งการโอนไม่ได้เป็นไปตามระเบียบของตลาดหุ้นหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัทหลักทรัพย์ทั้งสองตามที่เจ้าหน้าที่ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่ของบริษัท RSB OSK ประเทศไทยจำกัดมหาชนและบริษัทหลักทรัพย์ AEC จำกัดมหาชนเบิกความ ทั้งได้ความจากพยานบุคคลพยานเอกสารและวัตถุพยานซึ่งเป็นบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดว่าจำเลยที่1กับจำเลยที่3และจำเลยที่2กับจำเลยที่3มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเป็นพิเศษมากกว่านายชูวงษ์ไม่มีเหตุที่นายชูวงษ์จะโอนหุ้นจำนวนมากให้แก่จำเลยที่1และจำเลยที่4ซึ่งเป็นมารดาของจำเลยที่2ซึ่งจำเลยที่2ไม่สามารถรับโอนหลักทรัพย์ดังกล่าวเป็นของตนเองได้เนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทหลักทรัพย์ต้องให้จำเลยที่4ซึ่งเป็นมารดาของผู้รับโอนแทนโทรศัพท์ที่ใช้ในการยืนยันการโอนหุ้นอยู่ในความครอบครองของจำเลยที่3เสียงพูดโทรศัพท์ที่ยืนยันการโอนหุ้นไม่ใช่เป็นเสียงของนายชูวงษ์แต่พยานที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับนายชูวงษ์และจำเลยที่3ยืนยันว่าเป็นเสียงจำเลยที่3ก่อนและหลังการโอนหุ้นจากการตรวจสอบการใช้โทรศัพท์และภาพจากกล้องวงจรปิดในสถานที่ต่างๆพบว่าจำเลยที่3กับจำเลยที่1และจำเลยที่3กับจำเลยที่2ได้พบปะและพูดคุยกันบ่อยรวมทั้งระหว่างที่จำเลยที่1และจำเลยที่4ไปเบิกเงินจากที่ได้จากการขายหลักทรัพย์ที่รับโอนมาทำให้เชื่อว่าในการโอนหุ้นให้จำเลยที่1และจำเลยที่4มารดาจำเลยที่2นั้นนายชูวงษ์ได้มีส่วนรู้เห็นแต่จำเลยที่3ได้ร่วมกันกับจำเลยที่1และจำเลยที่3ได้ร่วมกับจำเลยที่2ร่วมกันปลอมใบคำขอถอนโอนหลักทรัพย์และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายชูวงษ์แล้วโอนหุ้นของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนจำนวน 9,500,000 หุ้นมูลค่า 228 ล้านบาทรวมทั้งจำเลยที่1และจำเลยที่3รวมกับจำเลยที่2โอนหุ้นของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน หลักทรัพย์ของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนรวมมูลค่า 25,50,000 บาทให้แก่จำเลยที่4มารดาของจำเลยที่2ส่วนจำเลยที่4ศาลเห็นว่าในขณะที่จำเลยที่2กับจำเลยที่3รวมกันปลอมคำขอถอนโอนหลักทรัพย์และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายชูวงษ์นั้นจำเลยที่2กับจำเลยที่3เป็นคนดำเนินการโดยจำเลยที่2แจ้งกับจำเลยที่4ว่าคนรักของจำเลยที่2เป็นคนดำเนินการโอนหุ้นให้พยานหลักฐานยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่4มีส่วนร่วมในการปลอมใบคำขอถอนโอนหลักทรัพย์และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายชูวงษ์ดังกล่าวตามฟ้องแต่เข้ามาเกี่ยวข้อง หากจำเลยที่ 2 และจำเลยที่ 3 ดำเนินการโอนหุ้นเข้ามาในบัญชีหลักทรัพย์ที่เปิดไว้ในชื่อจำเลยที่ 4 หลังจากนั้นจำเลยที่ 2 และจำเลยที่ 3 รวมกันขายหุ้นที่รับโอนมาเข้าบัญชีของจำเลยที่ 4 แล้วจำเลยที่ 4 เป็นคนดำเนินการเบิกถอนเงินจำนวนดังกล่าวซึ่งในชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาจำเลยที่ 4 ว่าร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจรแต่พนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้องโดยโจทก์ที่ 2 ฟ้องจำเลยที่ 2 จำเลยที่ 3 และจำเลยที่ 4 ว่าร่วมกันลักทรัพย์และรับของโจรเงินที่ได้จากการขายหุ้นดังกล่าวด้วย แต่ศาลไต่สวนและเห็นว่าข้อหาดังกล่าวไม่มีมูลคดีถึงที่สุดไปแล้วคำพิพากษาให้จำคุกนางสาวกันธนาหรือน้ำตาลศิวาธนผลจำเลยที่ 1 มีกำหนด 4 ปีจำคุกนางสาวอุรชาหรือว่าป้อนข้าววชิรกุลทนจำเลยที่ 2 มีกำหนด 4 ปีจำคุกพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรกระทงละ 4 ปีรวม 2 กระทงจำนวน 8 ปียกฟ้องในส่วนจำเลยที่ 4คดีนี้เพื่อมิให้กระทบกระเทือนต่อความยุติธรรมในการพิพากษาคดีจึงมีการเรียกคืนสำนวนคดีหรือโอนสำนวนคดีให้ผู้พิพากษาอื่นทำการพิพากษาตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 33 วรรค 1 เกี่ยวเนื่องกันกับกรณีนี้ครับเราลองมาฟังข่าวก่อนหน้านี้กันดูนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน คดีพันตำรวจโทบรรยินลามสอบพี่เมียลูกชายแฉพยานให้การมัดแก๊งอุ้มพี่ผู้พิพากษา คดียังคงคืบหน้าอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีการอุ้มพี่ผู้พิพากษาเพื่อหวังกดดันให้ยกฟ้องในคดีที่กำลังพิจารณา ซึ่งหัวโจกของแก๊งครั้งนี้ไม่ใช่ใครแต่เป็นคนดังอย่างพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์และสสนครสวรรค์หลายสมัยที่มีชีวิตโลดโผนตั้งแต่ไปมีส่วนร่วมในการตายของเสี่ยชูวงษ์แซ่ตั้งจนถูกฟ้องคดีฆาตกรรมจนเข้าไปพัวพันกับการโอนหุ้นมูลค่ากว่า300ล้านบาทของเสี่ยชูวงษ์ให้กับพริตตี้สาว2คน ล่าสุดอุกอาจถึงขั้นนำกลุ่มชายฉกรรจ์ไปดักอุ้มพี่ชายผู้พิพากษาหน้าศาลแพ่งกรุงเทพใต้เพื่อนำตัวไปข่มขู่ให้ยกฟ้องในคดีโอนหุ้นก่อนที่จะมีการนำร่างไปเผาทิ้งน้ำหวังทำลายหลักฐานแต่แล้วก็ไม่เป็นดังหวังเมื่อทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจยุคบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.รวบรวมพยานหลักฐานได้อย่างรวดเร็วบุกจับทีมอุ้มได้ยกแก๊งพร้อมขยายผลไปยังผู้เกี่ยวข้องหรือสมรู้ร่วมคิดขณะที่คดีอุ้มพี่ชายผู้พิพากษาถูกเข้าสู่กระบวนการไต่สวนรอบทสรุปของความยุติธรรม หลังจากที่เจ้าหน้าที่บุกจับพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรอดีตนักการเมืองคนดังพร้อมพวกรวม6คนในความผิดฐานอุ้มฆ่านายวีรชัยสกุลตะประเสริฐอายุ67ปีพี่ชายนางสาวพนิดาสกุลตะประเสริฐผู้พิพากษาอาวุโสประจำศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อข่มขู่ให้ผู้พิพากษายกฟ้องในคดีโอนหุ้น300ล้านบาทของเสี่ยชูวงษ์แซ่ตั้งให้กับพริตตี้สาวเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนกระทั่งวันที่ 25 กุมภาพันธ์ตำรวจส่งตัวทั้งหมดฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเนื่องจากมีความผิดฐานร่วมข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติการอันมิชอบด้วยหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายรวมอยู่ด้วย โดยศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวพร้อมส่งทั้งหมดเข้าคุมขังที่เรือนจำส่งผลให้ศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวพันตำรวจโทบรรยินในคดีโอนหุ้นของเสี่ยชูวงศ์ไปก่อนหน้านี้มีคำสั่งเห็นว่าพันตำรวจโทบรรยินมีพฤติการก่อให้เกิดอันตรายหรือข่มขู่ผู้อื่นจึงมีคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวและออกหมายขัง ต่อมาวันที่ 26 กุมภาพันธ์ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกนั่งบัลลังก์สืบพยานล่วงหน้าโดยเบิกตัวพันตำรวจโทบรรยินนายมานัททับมินอายุ 67 ปีนายณรงค์ศักดิ์ป้อมจันทร์อายุ 48 ปีนายชาติชายเมนกูลอายุ 31 ปีนายประชาวิทย์หรือตูนศรีทองสุขอายุ 33 ปีดาบตำรวจธงชัยหรือสจ.ออสวจีสัจจะอายุ 63 ปีผู้ต้องหา 1-6 จากเรือนจำโดยใช้ระบบไต่สวน สำหรับสาเหตุที่ต้องสืบพยานล่วงหน้าเนื่องจากอัยการระบุว่าพยานเป็นบุคคลต่างด้าวทั้งหมดลำบากในการติดตามตัวอีกทั้งยังเป็นผู้ใกล้ชิดผู้ต้องหาจึงต้องสืบพยานล่วงหน้าด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไม่ให้พบหน้าผู้ต้องหาทั้ง 6 ทั้งนี้อัยการนำพยานเบิกความประกอบด้วยชายชาวพม่าอายุ 29 ปีที่เป็นลูกเขยของนายณรงค์ศักดิ์ที่ให้การว่าถูกนายณรงค์ศักดิ์สั่งให้ไปซื้อน้ำมัน 20 ลิตรเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์โดยขี่จักรยานยนต์ไปซื้อที่ปั๊มปตท.ใกล้บ้านที่จังหวัดนครสวรรค์ ขณะที่พยานอีก2ปากเห็นสามีภรรยาชาวพม่าที่เป็นผู้ไปซื้อซิมการ์ดโทรศัพท์หมายเลข 080-270-9516 จากร้านสะดวกซื้อให้กับภรรยาพันตำรวจโทบรรยิน พยานปากที่ 4 เป็นหญิงชาวไทยที่เป็นพนักงานบริษัทก่อสร้างของภรรยาพันตำรวจโทบรรยินที่ระบุว่า เป็นผู้ลงทะเบียนเปิดใช้โทรศัพท์หมายเลข 39 39 โดยเปิดใช้ตามคำสั่งของเจ้านายไม่ได้ตั้งคำถามใดๆนอกจากนี้ยังมีเรื่องของรถยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุ ทั้งรถฟอร์ดเอเวอเรสต์รถสปอร์ตไรเดอร์ว่าเป็นของภรรยาพันตำรวจโทบรรยิน ด้านทนายจำเลยพยายามระบุว่าซิมโทรศัพท์ดังกล่าวใช้ในกิจการเกมพนันออนไลน์และหวยใต้ดินเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ในสำนวน ขณะที่คดีโอนหุ้นของเสี่ยชูวงศ์ที่ศาลนัดอ่านคำพิพากษาในวันที่ 20 มีนาคมนั้นนายสราวุธเบญจกุลเลขาสำนักงานศาลยุติธรรมระบุว่ารับแจ้งจากนางสาวพนิดาผู้พิพากษาอาวุโสศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งเป็นเจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้น300 ล้านของเสี่ยชูวงศ์แซ่ตั้งที่พันตำรวจโทบรรยินกับพวกเป็นจำเลยแล้วเกิดคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาเพื่อข่มขู่ทางคดีให้ยกฟ้องนั้นนางสาวพนิดาแจ้งว่านายอาคมรุ่งแจ้งอธิบดีพิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งเรียกสำนวนโอนหุ้นนายชูวงศ์ที่มีนางสาวพนิดาเป็นเจ้าของสำนวนกลับคืนแล้วโดยจะมีการมอบสำนวนคดีดังกล่าวให้ผู้พิพากษาคนอื่นเป็นผู้ทำคำพิพากษาแทนตามระเบียบและกฎหมาย โดยเหตุผลการเรียกคืนสำนวนเนื่องจากเหตุดังกล่าวเป็นเรื่องกระทบกระเทือนต่อความยุติธรรมของศาลเกรงว่าคนภายนอกจะเข้าใจผิดในการทำงานของศาลที่ผ่านมาก็มีสื่อมวลชนโทรศัพท์มาขอสัมภาษณ์นางสาวพนิดาเรื่องการทำคำพิพากษาเป็นจำนวนมากจึงประสานมายังตนเพื่อช่วยสื่อสารให้เข้าใจว่าการทำงานของผู้พิพากษาต้องมีความเป็นอิสระปราศจากการแทรกแซงในเรื่องการพิจารณาพิพากษาคดีผู้พิพากษาไม่สามารถให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนได้ตามระเบียบโดยคำสั่งโอนคดีดังกล่าวเป็นไปตามพระราชบัญญัติพระธรรมนูญศาลยุติธรรมพ.ศ. 2543 มาตรา 33 วรรค 1 หมวด 4 ส่วนคดีฆาตกรรมนายชูวงศ์ในศาลอาญาพระโขนงนั้นศาลกำหนดพิจารณาคดีสืบพยานโจทก์ต่อเนื่องวันที่ 28 เมษายนจนสิ้นสุดนัดสุดท้ายในวันที่ 24 กันยายนทั้งนี้นายแซวงชูเสริอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาพระโขนงได้จ่ายสำนวนให้องค์คณะไปแล้วและประชุมเตรียมการรักษาความปลอดภัยรวมทั้งวางมาตรการรักษาความปลอดภัยในอาคารและรอบบริเวณศาลอย่างสูงสุดเป็นคดีความที่รอการพิจารณา สำหรับการสืบสวนสอบสวนเพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา ก็ยังดำเนินต่อโดยเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ตำรวจกองปราบปรามนำหมายค้นบุกตรวจฟาร์มไก่ธงชัยหมู่ 4 บ้านวัดดอนตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์พร้อมดาบตำรวจธงชัยหรือว่าสจ.ออสพร้อมยึดปิกอัพวีโก้ 4 ประตูที่บรรทุกรถจักรยานยนต์ Honda Wave 1 คันไปตรวจสอบพร้อมกันนั้นเจ้าหน้าที่ยังได้ระดมกำลังค้นหาซากกระดูกของนายวีรชัยบริเวณใต้สะพานตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จากที่ก่อนหน้านี้ได้กระดูก 7 ชิ้นนำส่งตรวจ DNA ไปแล้วโดยเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องโซน่าขยายพื้นที่การตรวจค้นระยะกว่า 400 เมตรจากจุดเริ่มต้นโดยใช้เรือยางติดตะแกรงคล้ายอวนเพื่อหาถุงปุ๋ยสีแดงที่ผู้ต้องหาให้การว่าใส่เศษกระดูกของนายวีรชัยหลังจากใช้เวลาค้นหานานกว่า 6 วันก็พบถุงดังกล่าวเก็บไว้เป็นหลักฐาน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าผลการตรวจ DNA ของกระดูกที่พบก่อนหน้านี้ทั้ง 7 ชิ้นตรงกับ DNA ของนายวีรชัยเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่านายวีรชัยเสียชีวิตแล้วและมีกลุ่มผู้ต้องหาเป็นผู้ลงมือ ส่วนการค้นหาทรัพย์สินของผู้ตายที่ถูกทิ้งในแม่น้ำปิงที่หน้าวัดไส่ใต้เขตเทศบาลนครสวรรค์เจ้าหน้าที่ค้นพบโทรศัพท์มือถือ2เครื่องเป็นของผู้ตายและของคนร้ายนอกจากนี้ยังพบป้ายทะเบียนที่กลุ่มคนร้ายใช้สวมสับเปลี่ยนกับทะเบียนขณะก่อเหตุอุ้มฆ่าจำนวน7แผ่นป้ายเป็นแผ่นป้ายรถจักรยานยนต์1แผ่นคือลอลิงจอจานขอไข่597กทม ขณะที่การสอบสวนเจ้าหน้าที่ได้ประสานออกหมายเรียกร้อยเอกจักรวาลตั้งภากรพี่ชายของพันตำรวจโทบรรยินเพื่อขอให้ชี้แจงเรื่องที่ไปที่มาของรถโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์คันที่พันตำรวจโทบรรยินนำมาใช้ก่อเหตุเนื่องจากพบว่าร้อยเอกจักรวาลเป็นผู้ไปขอยืมรถคันดังกล่าวจากพันตำรวจโทประเสริฐผลประสานในตำรวจที่จังหวัดพิจิตรก่อนพันตำรวจโทบรรยินนำมาใช้งาน นอกจากนี้ยังเตรียมออกหมายเรียกนางวราพรตั้งภากรภรรยาของพันตำรวจโทบรรยินเนื่องจากพยานอ้างว่าเป็นผู้สั่งให้ไปซื้อซิมโทรศัพท์ที่แก๊งอุ้มฆ่านำไปใช้รวมทั้งนายวรพัฒน์ตั้งภากรลูกชายของพันตำรวจโทบรรยินเนื่องจากพบว่ามักเดินทางมาที่บ้านพักย่านรัชดาที่เป็นจุดวางแผนอุ้มและยังเป็นผู้ขอใช้ไฟฟ้า